สวัสดีค่ะ ภาชาแนลนะคะ มื้อนี้เฮาสิมาเก็บเห็ดนะจ้า มื้อนี้เขาว่าเห็ดออกหลายหลาย ก็เลยสิมาลองเก็บเบิ่ง เฮามาฮอดดงแล้วจักสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวสิพากันไปเก็บเห็ดนะคะ อุปกรณ์ในการเก็บเห็ดก็สิมีเสียม ตะกร้าน้อย อุปกรณ์เฮาพร้อมแล้ว ไปลุยกันเลย นี่เห็ดแดง เห็ดอันนี้ก็กินได้จ้า พ้อสองดอกเลย ดอกกำลังน่ารัก หาเบิ่งอีกก่อน หามี อู้ นี่เยอะเลย หลายคักกลุ่มนี่ แต่ว่ามีแต่เห็ดแดงเด้ นี่ เห็นบ่ ดอกตูม อันนี้ดอกบานมัน นี่ มื้อนี้เฮาสิได้พ้อเห็ดโคนบ่ หากันไปยาวๆ ไปเดี๋ยวเก็บเห็ดกันต่อ เพื่อนๆ ก็เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ สิได้พ้อเห็ดโคนนำเขาบ่ เขาคือว่าเห็ดออกกันหลายแท้ เคลียร์จั่งใดก็บ่พ้ออยู่นี่ หรือเขามาหาเห็ดหยัง เห็ดเข้าไข่ติ มื้อนี้พ้อแต่เห็ดแดง นี่ก็หามาได้เวลานานแล้วเนาะ ได้เห็ดส่ำนี้ เดี๋ยวสิขอโตหาเห็ดก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิมาให้เบิ่งว่าสุดท้ายแล้วเฮาสิได้เห็ดหลายปานใด ผ่านมาแล้ว 1 ชั่วโมงกับการเก็บเห็ด มาเบิ่งเห็ดข่อยแน่นี่ ได้ส่ำนี่ล่ะ บานบาน ขาขาด เดี๋ยวสิไปเก็บต่ออยู่ หาไปจักคราวจัก 2 ชั่วโมงจั่งสิกลับบ้าน เดี๋ยวไปเบิ่งกันอีกทีหนึ่งว่าสิได้เพิ่มบ่ ยุงก็หลายหลาย ไป ลุย ค่ะ เก็บเห็ดมาใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่ง ก็ได้เห็ดส่ำนี่ มาเบิ่ง เห็ดดอกนี่งาม สารพัดเห็ด รวมเห็ด มีผลไม้ป่าด้วย เห็ดน้อยๆ แน่ๆ บ่ต้องเก็บมาเด้อค่ะ เดี๋ยวมันสิเสีย มันสิสูญพันธุ์ ถ้าผู้ใดสิมาป่า ก็ใส่ชุดให้เรียบร้อยนะคะ กางเกงขายาว ใส่บูทมาก็ได้ ถุงมืออย่าลืมใส่ เพราะว่าถ้ามือเฮาไปสัมผัสเห็ด เห็ดที่เป็นเชื้อน้อยๆ เนี่ย เห็ดมันสิตายนะคะ ซอยกันอนุรักษ์นะคะ สิได้มีเห็ดเก็บไว้กินนานๆ ชั่วลูกชั่วหลาน และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญ ขยะนะคะ นม หรืออาหารที่เฮาเอามากินในป่านะคะ พกมานำ กินเรียบร้อยก็เก็บใส่กะต่ากลับบ้านไปถิ่มให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าบ่อยากให้ป่ามีขยะนะคะ โอเคค่ะ ยังไงนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องภาชาแนลให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ